สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ด้วยเป็นพระคุณอย่างสูงนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเอาใจแฟน เจมส์จิกับเบลล่ารานีหน่อย เพราะว่าล่าสุดนะแม่จีนเขาเอาไปลงนะคะ เป็นคลิปน่าจะจาก TikTok ของ ของคุณ เบลล่าป่ะ เออ คล้ายๆเป็นเกมที่แบบว่าเต้นกันไปมาเพื่อสะบัดเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเอามาให้ดูอันนี้นะคะ เนี่ยเพื่อสะบัดกันแบบสะบัดหัวกันให้แบบมันสุดเหวี่ยงอ่ะ แล้วแบบ คนจีนดูแล้วขำมาก เขาบอกจิรานีกลับมาแล้วนะ เป็นแฟนคลับกันตั้งแต่แบบคู่จิ้นจิรานีอ่ะ ถึงแม้ว่าเขารู้ว่าตอนนี้ต่างคนก็ต่างมีคู่จริงของตัวเองแล้วว่า แต่ว่าพอเขารู้ว่าจะกลับมาถ่ายซีรีส์กันอีกเรื่องใหม่เนาะ เออ เขาก็อดดีใจกันไม่ได้ แล้วก็เตรียมตัวรอดูแล้วนะคะ เพราะต้องบอกว่าคู่นี้ไปดังไกลถึงเมืองจีนกันเลยทีเดียว ตั้งแต่จิรานีตอนนั้นแหละที่เกิดแฮชแท็กอันนี้ขึ้นมา ก็คืออย่างที่บอกนะ แม่จีนเขาแบบรักใครเขารักจริงนะคะสำหรับละครเรื่องใหม่เนาะที่เล่นกันนะคะ ก็คือเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงใช่ป่ะ เป็นหนัง romantic comedy แนวพีเรียดนะ ก็คือตลกตลกอะค่ะ ตามสไตล์คู่นี้นะ ที่จะชอบแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มถ่ายทำกันไปบ้างแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาพบโคจรมาเจอกันอีกครั้งนึงในรอบห้าปีกันเลยทีเดียว เนี่ย มันก็จะมันกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นเรื่องราวสมัยรห้าก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำกันอย่างขมักเขม้นเนาะ ก็เดี๋ยวเอาไว้รอดูว่าพอมาออกอากาศจริงๆแล้ว คือต้องบอกว่าตอนนี้ซีรีส์ไทยหลายเรื่องไปปังที่เมืองจีนนะ แล้วเขาก็รู้จักดาราไทยเยอะมาก อย่างคู่ของเนี่ยจิรานีนี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เป็นคู่จิ้นที่เขาเชียร์กันมานาน ทั้งๆที่รู้ว่าเจมส์จิก็มีแฟนอยู่แล้วมานานนม แต่ตอนนั้นเบลล่าจากไม่โสดก็มาเป็นโสด แล้วตอนนี้ก็ไม่โสดอีกแล้วนะ แต่เขาบอกมันนะเขารอดูนะ เรื่องซีรีส์เรื่องใหม่นี้ เนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะมาดูคอมเมนต์แรกนะคะ แฟนของจิรานีคู่นี้มาจากอันเวนะ บอกว่าตอนแรกอะเบลล่า ตอนที่ยังไม่ประกาศอะฉันก็รู้สึกว่าประกาศว่าแบบมีแฟนแล้วอะฉันก็รู้สึกว่าคู่นี้เหมาะกันจะเป็นคู่จิ้นมากเลยอะแต่พอมาประกาศแล้วก็โอเค ก็เป็น ความรักความสัมพันธ์แบบพี่สาวน้องชายอะนะ แต่เขาก็บอกเออแต่อย่างน้อยก็ยังเออนะได้มา เล่นซีรีส์คู่กันอีกครั้งอะเขาก็เชียร์นะยังเชียร์กันอยู่ค่ะสำหรับคู่นี้ อ่ะจากจีหลินเข้ามาบอกว่าตอนนี้เขากำลังฮิตกันอย่างนี้หรอก็ TikTok อย่างเงี้ยนะคะแบบเกมสะบัดหัวไปมาเต้นเอามันอะไรอย่างเงี้ย จากเจียงซูก็บอกว่าเฮ้ยมันฮิตมากเลยนะตอนเนี้ยฉันเห็นหลายคนถ่ายเกมนี้มาแล้วแบบว่าสะบัดหัวกันไปมาเต้นแล้วแบบสะบัดให้นี่แบบเออมันไปอยู่อีกหัวคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบเต้นรับเต้นส่งกันอะไรอย่างเงี้ยฮิตมากเลยนะเธอ นะคะ นี่แล้วจากกวางตุ้งก็เขาบอกว่า โอ้ยอันนี้เป็นเกมพิเศษของทาง TikTok หรือเปล่าเนี่ยมันบอกว่าใช้แล้วแล้วแบบว่าโอ้โหรู้สึกว่าจะมันนะ ก็คือเล่นสนุกนะเอออะไรอย่างเงี้ยนะคะ จากหูนานบอกว่าดูสองคนนี้แล้วอะยังไงก็ยังอยากจะรอกันอยู่ ก็คือรอให้แบบคู่กันนอกจออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หัวเราะน้ำตาไหลก็คือยังอยากให้คู่กันนอกจออยู่ นะคะจากเจ้อเจียงก็บอกว่าโอ้โห อันนี้เป็นเกมใหม่เหรอเนี่ยนะคะ เจียงซูเจียงซูบอกว่าเห็นเขาเล่นเกมนี้แล้วก็สบายใจดูแล้วมีความสุขแล้วก็ยิ้มแฉ่งกันเลยส่งสติกเกอร์มา กุ้ยโจกุ้ยโจหัวเราะเลยค่ะบอกน่ารักมากๆเลยอะนะเขาบอกถึงแม้ชีวิตจริงจะไม่ได้ครองคู่กันแต่ก็เอาเหอะแต่ก็ร่วมงานกันเยอะๆหน่อยนะรออยู่อืมหูเป่ยหูเป่ยเข้ามา บอกว่าอันนี้ถ่ายไว้เมื่อไหร่อ่ะ เจียงซูคนที่เอาคลิปนี้มาลงนะคะก็บอกว่า น่าจะไม่กี่วันนี้เองแหละนะเขาบอกว่าอยู่ในระหว่างการถ่ายทำซีรีส์แล้วเขาก็มาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยนอกจอ เออเซชวนก็เข้ามาบอกว่ารักคู่นี้มากๆเซชวนอีกคนก็เข้ามาบอกว่าดูท่าจะสนุกกันเลยนะเนี่ยแล้วจากนั้นก็จับกวางตุ้งเจียงซูหยุนนานก็เข้ามาเฮกันใหญ่แบบเขา ปลื้มใจไปกับคู่เนี้ยที่จะได้ดูผลงานกันสักทีหนึ่งหลังจากที่รอมานาน นะคะเรียกได้ว่าตอนนี้ซีรีส์ไทยอย่างที่บอกนะไปสร้างชื่อที่เมืองจีนมากอย่างล่าสุดที่ลง Netflix ไปก็เรื่องสืบสันดานใช่ไหมเอไปเห็นมานะ คอมเมนต์นี่แบบพึบพับพึบพับเลยอะนะเพราะว่าเขาบอกว่าดูแล้วสนุกแล้วก็อยากจะรู้ว่าตกลงใครเป็นฆาตกรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโอ้โหเขาบอกมันว่ะเรื่องเนี้ยเออถ้าใครสนใจนะอยากจะรู้ว่าประเทศจีนน่ะเขารู้สึก feedback ยังไงกับเรื่องซีรีส์ไทยเรื่องสืบสันดานเนี้ยเข้ามาเมนใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะเดี๋ยวเผื่อคลิปหน้าจะหามาลงให้เพราะว่าคอมเมนต์เขานี่แบบจริงจังมากเขาวิเคราะห์แล้วก็แบบส่วนมากจะชมว่าเฮ้ยถ่ายทำดีน่าติดตามน่าแล้วเขาก็ชอบดาราคนไทยมากๆเขาบอกว่าทำไมดาราคนไทยมีแต่สวยๆหล่อๆหน้าตาดีกันทั้งนั้นเลย นะ แล้วก็มีบางความเห็นหลายๆความเห็นเหมือนกันบอกว่าแต่คนไทยเองอ่ะกลับชอบดาราที่ไม่ใช่หน้าคนไทย จะชอบความสวยความหล่อไปในแนวทางแบบ ลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยหน้าแบบฝรั่งฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่เขาบอกนะหน้าคนไทยอ่ะมีเสน่ห์มากๆเลยนะเขาชอบมากเลยอ่ะเออเขาชอบดาราไทยกันเยอะเลยนะยิ่งหน้าไทยๆนี่ชอบมาก บางคนบอกว่าที่มาเมืองไทยมาเที่ยวนักท่องเที่ยวคนจีนเยอะๆเนี่ย ไม่ใช่มาตามอะไรหรอกนะมาตามดาราไทย เออมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นก็ให้รู้ว่าเออ ผู้สร้างผู้จัดละครไทยเนี่ยมาถูกทางแล้วนะคะถูกใจแม่จีนมากๆเขาชอบแนวนี้ของเราแหละและโดยซีรีส์ที่แบบว่า วายวายยูริอะไรพวกนี้ชายชายหญิงหญิงหญิงชายอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบหมด ชอบหมดเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าตลาดเมืองจีนมันเป็นตลาดที่ใหญ่เพราะฉะนั้นแฟนคลับอะไรเขาก็มีหลากหลายอะแต่ว่าประเทศเขาเนื่องจากเป็นประเทศคอมเนอะคอมมี่ก็จะออกแนวแบบปิดๆหน่อยไม่สามารถเปิดเผยออกสู่สาธารณชนได้เหมือนกับเมืองไทยเขาก็เลยจะค่อนข้าง อิจฉาสังคมไทยที่แบบว่ายิ่งตอนนี้มีสมรสเท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบมากแบบว่า เออชอบมาติดตามคนไทยรู้สึกว่าเสรีดีอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ในขณะที่คนไทยเองบางทีก็เริ่มเบื่อเบื่อคนจีนก็มีเหมือนกันใช่ป่ะ มันก็เอาหน่านะ ก็ ยังไงว่าคนจีนเข้ามาเขาก็มีจับจ่ายใช้สอยแต่ตอนนี้มันเกิดเทรนด์มาอีกเทรนด์หนึ่งที่เอไปเห็นมาในหมู่โซเชียลสังคมคนจีนก็คือเขาเริ่มมาซื้ออสังหาเมืองไทยแล้วก็ปล่อยขายปล่อยเช่าให้กับคนจีนด้วยกันน่ะไม่ได้ผ่านคนไทยแล้วนะ เขามาซื้อกันแบบเหมือนเขาบอกตอนเขาใช้คำพูดว่าเขาเป็นเจ้าของอ่ะ เนี่ยคอนโดนี้เขาเป็นเจ้าของตอนนี้ไม่ใช่แค่คอนโดหรูๆที่เขามาหาซื้อจับจ่ายกันนะ แฟลตอะคล้ายๆเป็นแฟลตที่ไม่ได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถ่ายวิดีโอมาลงเขาบอกตรงเนี้ยพื้นที่สามสิบตารางวาราคาเท่าไหร่เท่าไหร่บาทใครสนใจก็มาติดต่อเขาได้อันนี้คือคนจีนนะคะก็ยังงงอยู่ว่าคนจีนทำได้หรอ คือรัฐบาลไทยเสรีเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะโอเคอาจจะมีนอมินีอะไรก็เราก็ไม่รู้นะแต่รู้สึกว่า คนจีนย้ายมาอยู่ไทยเยอะมากใช้คำว่าย้ายมาอยู่นะคะไม่ได้มาเที่ยวชั่วคราวอ่ะอืมเพราะว่าประเทศเขาค่อนข้าง ตอนนี้จำกัดเสรีภาพมากๆแต่เอาเป็นว่าเอาน่ะถ้ามองในวงการบันเทิงไทยก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีเขารู้จักดาราไทยเยอะมากนะแล้วก็ชื่นชอบมากๆแล้วเขาก็ถึงกับเอ่ยปากออกมาว่าที่เขามาไทยเนี่ยก็เพื่อมาติดตามดารานักร้องเมืองไทยนี่แหละ จุดประสงค์ในการท่องเที่ยวของเขาไม่งั้นเขาก็ไม่มาไทยหรอกเออเพราะว่าทะเล ภูเขาอะไรของเขาอะมันก็สวยงามอะไม่แพ้คนไทยอะเผลอๆเหนือกว่าด้วยซ้ำภูเขาเขาคือภูเขาที่สูงใหญ่จริงๆอะ ในขณะที่ของเราเป็นภูเขาที่แบบอาจจะยังไม่ได้สูงมากเขาบอกเนี่ยเราเรียกว่าภูเขาของเรา บ้านเขาเรียกว่าเนินเพราะว่าภูเขาเมืองจีนอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันใหญ่จริงๆเลยนะ ก็ อืมนั่นแหละนั่นแหละนะเอาเป็นว่าเออฝากทิ้งไว้หน่อยละกันใครชอบอยากจะรู้คอมเมนต์จากเรื่องซีรีส์ไทยสืบสันดานที่ตอนนี้ไปดังเปรี้ยงที่จีนมากๆเลยนะคิดว่าเรื่องนี้ได้แจ้งเกิดหลายคนเลยที่ประเทศจีนก็มาคอมเมนต์กันได้ที่ใต้ล่างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ